สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ไปดูเลยดีกว่านะครับ3ทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ จะมีทีมไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับทีมแรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมม้าลายยูเวนตุสไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมท้ายตารางอย่างซาแลนิตาน่านะครับสำหรับยูเว่นะครับเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพวกเขาก็แพ้คาบ้านแบบหมดรูปเลยครับให้กับเบียร์เรลไป0-3นะครับตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแน่นอนครับจากเกมที่แพ้กลางสัปดาห์มานะครับเกมนี้ถือว่าน่าจะเป็นการเรียกความมั่นใจ และก็เรียกศรัทธากลับมาจากแฟนบอลนะครับยูเวนตุสเองผลงานช่วงหลังในการเล่นเกมเซนานี้ก็ถือว่าดีด้วยนะครับชนะมา3เกมรวดนะครับผู้เล่นตัวหลักๆวันนี้ก็ลงกันได้ครบนะครับจะนำทัพโดยดูซานวลาฮูวิชครับแล้วก็อาบโรโมราต้านะครับจะเป็นหน้าคู่ผู้มาเยือนในวันนี้เป็นทีมอย่างซาแลนิตาน่านะครับไม่ชนะใครในลีกมา8เกมติดต่อกันนะครับดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ยูเวนตุสไปได้เลยนะครับเชื่อว่าเกมนี้จะชนะและจะยิงมากกว่า2ประตูขึ้นไปนะครับ ทีมที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเรอัลมาดริดไปได้เลยนะครับวันนี้จะมีโปรแกรมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างบาร์เซโลนานะครับเป็นเกมเอลคลาซิโกซึ่งเกมคู่นี้นะครับถือเป็นการสูสีอย่างมากนะครับทั้ง2ทีมผลงานช่วงหลังดีมาพอๆกันเลยครับมาดริดชนะมา5เกมรวดนะครับส่วนบาร์เซโลนา11 นัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการพวกเขาไม่แพ้กับใครนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดเรามาวัดถึงความลงตัวแล้วก็ความท็อปฟอร์มของผู้เล่นแต่ละตำแหน่งก็ต้องบอกแหละครับว่าในเวลานี้มาดริดนี้มีความลงตัวมากกว่านะครับนักเตะตัวเก่าของทีมอย่างเบนเซม่าลูก้าโมดิชก็กำลังท็อปฟอร์มด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งครับมาดริดเล่นที่เบอร์นาบิวผลงานช่วงหลังก็ยอดเยี่ยมนะครับ14 นัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการที่บ้านของตัวเองครับชนะไป 11 เสมอ 3 แล้วก็ยังไม่แพ้กับใครนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับโดยรวมเชื่อว่าทางมาดริดเองพวกเขามีความเก่าแล้วก็มีความเขี้ยวลากดินอยู่แล้วเกมรับของบาร์เซโลนาไม่ค่อยดีด้วยนะครับคู่ของเอริกาเซียและก็ทางเคราดปีเก้เชื่อว่าเกมนี้นะครับมาดริดน่าจะเปิดบ้านแล้วน่าจะสามารถเฉือนเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้นะครับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่างเรอัลมาดริดไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้เลยนะครับวันนี้จะมีโปรแกรมเล่นฟุตบอล FA ครับบุกไปเยือนทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับสำหรับทีมอย่างแมนซิตี้นะครับผลงาน2เกมหลังสุดเสมอมานะครับก็ถือว่าเสียรังวัดไปพอสมควรเหมือนกันนะครับเกมนี้ก็เชื่อว่าทางฝั่งของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าน่าจะใช้เรียกความมั่นใจของนักเตะกลับคืนมานะครับนักเตะที่จะลงเล่นในวันนี้นะครับจะนำทัพโดยกาเบรียลเชซุสครับราฮิมสเตอร์ลิงริยาสมาเรสรวมไปถึงนักเตะอย่างเควินเดบรอยน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับวันนี้บุกไปเยือนทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันซึ่งถือว่าช่วงหลังผลงานกำลังย่ำแย่เลยครับฟอร์มตกลงไปแบบดื้อๆ3นัดหลังสุดแพ้รวดและก็2เกมหลังสุดแพ้ที่เซนต์แมรี่ด้วยนะครับดังนั้นเกมนี้ผมเชื่อว่าลูกทีมของเป๊ปก็น่าจะเน้นสุดๆและน่าจะกลับมาชนะได้อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็เกมนี้นะครับเชื่อว่า2ประตูครับทีมอย่างแมนซิตี้น่าจะยิงถึงนะครับบอลอัดอั้นมาหลายเกมแล้วนะครับดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่างแมนซิตี้ไปได้เลยนะครับเอาละครับ3ทีมย้ำมาอีกทีครับที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับก็มีทีมอย่างมาลายูเวนตุสครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแล้วก็ปิดท้ายที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับหากใครต้องการพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับผมนะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับที่แอดไลน์โฟนตุงนะครับวันนี้นะครับผมโฟนตุงขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ